เป็นอีกหนึ่งร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นที่เรายกให้กับความพรีเมียมของวัตถุดิบทั้งเนื้อวากิวแบบจัดเต็ม ซาซิมิแบบสดมาก ในราคาแค่หลักร้อย กับร้าน Red Panda Yakiniku ซึ่งตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะคะ อยู่ที่ชั้น 5 เลย วันนี้เรากินเป็นคอร์ส signature วากิวบุฟเฟ่699 บวกบวกๆนะ มีทั้งเนื้อวากิวนางิโคฮาคุ อันนี้ย่างแล้วเอาหอมไปห่อคือดีมาก คือช่วยเสริมรสเนื้อได้ดีมากเลยค่ะ ต่อด้วยยากิซุกี้ เนื้อวากิว brisket ย่างซอสสุกี้ จิ้มไข่สดคือนัวมากเลยค่ะ อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มเลยค่ะ เราให้เป็น the best เลย แล้วก็ต่อด้วยลิ้นวัว จะบอกว่าแฟนเราอ่ะชอบกินลิ้นวัวที่นี่มาก นุ่มสุดเท่าที่เคยกินมาเลย นางกินคนเดียวหมดถาดเลยนะ จากนั้นก็ถึงเวลาของกุ้งแม่น้ำย่าง ให้มาไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย มันเยิ้มๆราดซีฟู้ดลงไปคือเด็ดเลย นอกจากนี้ยังมีซาซิมิด้วยนะคะ ให้มาเซตใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลย ทั้งแซลมอน มากุโระกุ้งแดง และซาบะซาซิมิ ปลาคือสดมาก สวรรค์ของคนชอบกินซาซิมิเลยค่ะ หรือใครจะสั่งแยกแค่แซลมอนกับมากุโระก็ได้นะ และไฮไลท์ที่ขาดไปไม่ได้เลย เทมากิซูชิ hand roll สไตล์โอมากาเสะเขาให้ท็อปปิ้งมาแบบพรีเมียมมาก ทั้งอูนิฟัวกรา เอ็นกาวะ สั่งได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ ได้ทีละ 3 คำแบบนี้เลย แล้วใครชอบกินซีฟู้ดต้องสั่งเซต signature ซีฟู้ดเลยค่ะ ให้ซีฟู้ดมาแบบจัดเต็มมาก กินเสร็จเราแอบไปเห็นหลังร้านเขามีคาเฟ่ด้วยนะ จะอยู่ในหลืบลับๆหน่อย ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นไปทางมัทฉะ ซึ่งสาย special มัทฉะอะต้อง love ร้านนี้เลยค่ะ มัทฉะนัวมาก ยิ่งมัทฉะ honey lemon คือสดชื่นดีงามเลยปอลอ Red Panda Yakiniku คือแอบจองคิวยากมาก รีบมาก่อนจะ mass นะ